เจิมยันพระพุทธพักตร์หน้าทองวัดเขาไม้แดงหลวงพ่อสง่าติขเวโร พร้อม อาจารย์ภานุพงศ์ลาภิโกแห่งสำนักพุทธาคมพิกุลได้ร่วมกันปลุกเสก ยัน พระพุทธพักตร์หน้าทองเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวเสริมสร้างดวงบารมีสิริมงคลมีเมตตามหานิยมเพื่อมีโชคลาภมีความเจริญรุ่งเรืองเสริมเมตตาค้าขายโดยหลวงพ่อสง่าติขวีโร
โทจะนาวิเย
และอาจารย์ภานุพงศ์ได้ทำพิธีปลุกเสกแผ่นทองและยันพระพุทธพักตร์หน้าทอง
เตชะสุเนมะโทจะนาวิเว
ก่อนจะทำพิธีครอบมือให้กับ
ล่ำไลรักใคร่เห็นหน้าโมละโลช่วยพามาพุทธามหา
พระครูปลัด นพพันธ์ เพื่อเป็นตัวแทน
ถ้าร้องทักยักกวักมือสวาหะสวาโหม
ในการทำพิธี ลงยัน
ปิโยเทวมนุสานัง
พระพุทธพักตร์หน้าทอง
ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้น้ำเมตตาจงมาบังเกิดสาธุ
เอหิจิตตังปิยังมะมะ
นังย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้น้ำเมตตาจงมาบังเกิด
พระพุทธพักตร์หน้าทองหนึ่งเดียวแห่งวัดเขาไม้แดงสืบทอดวิชาจากหลวงพ่อยงยุทธอดีตเจ้าวาด
เตชะสุเนมะ นาวิเย นังย่อมเป็นที่รัก
ยันพระพุทธพักตร์หน้าทอง
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอให้น้ำเมตตาจงมาบังเกิด
ที่มีเพียงหนึ่งเดียว ณวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี เจอมือเจอโฉนดศูนย์รวมข่าวตะวันใหม่รายงาน